เปิดประชุมในส่วนของติดอาวุธกลยุทธ์อนุพันธ์ประจำวันที่ 15 พฤษภาคม 2558 นะคะ ในส่วนของตัว Safety Index Future นะคะ วันนี้มองแนวโน้มน่าจะยังแกว่งตัวผันผวนนะคะ ช่วงเช้าอาจจะมี rebound กลับขึ้นไปได้บ้างนะคะ แต่มองยังไม่น่าจะผ่าน 1,000 จุดนะคะ ก่อนที่จะอ่อนตัวกลับลงมามองแนวรับที่ระดับ 986 จุด แล้วก็ 982 จุดนะคะ ถ้ามองในส่วนของ ปัจจัยภายนอกเองเนี่ยในเรื่องของบรรยากาศการลงทุนเช้านี้อาจจะดูค่อนข้างเป็นบวกนะคะในส่วนของตลาดภูมิภาค โดยเป็นไปตามทิศทางของตลาดหุ้นในฝั่งสหรัฐแล้วก็ยุโรป โดยเฉพาะในฝั่งสหรัฐเองเนี่ยตัวเลขผู้ขอรับสวัสดิการว่างงาน ของสหรัฐประจำสัปดาห์เนี่ยออกมาดีกว่าคาดนะคะปรับลดลงไปประมาณ 1,000 ตำแหน่งนะคะ ขณะที่ผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลของสหรัฐเนี่ยก็มีการย่อตัวลงมาในช่วง 2 วันที่ผ่านมานะคะ ก็ ยังคงต้องจับตาดูกันต่อนะคะ ในเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจวันนี้ก็จะมีในเรื่องของตัวเลข ภาคการผลิตนะคะในเขตนิวยอร์กนะคะ รวมถึงในส่วนของตัวเลขความเชื่อมั่นผู้บริโภคนะคะ คาดการณ์จะออกมาค่อนข้างดีนะคะ ยังคงต้องตามดูต่อเหมือนกัน ว่าจะทำให้กลับมากังวลในเรื่องของการ ที่เฟดจะเร่งขึ้นอัตราดอกเบี้ยหรือเปล่านะคะ ส่วนข้างในเองเนี่ยมองว่า นักลงทุนเองยังน่าจะรอดูในเรื่องของตัวเลข GDP ของเรานะคะ ในช่วงวันจันทร์นะคะ ที่จะประกาศออกมาจากทางสภาพัฒน์คาดการณ์ว่าจะขยายตัว 3.4% นะคะ แต่ถ้าออกมาแย่กว่าคาดเนี่ย คาดว่าจะเป็นแรงกดดันตั้งแต่ต้นสัปดาห์ต่อทิศทางของตลาดหุ้นแล้วก็ฟิวเจอร์ในบ้านเรานะคะ นอกจากนี้ยังมีเรื่องของความคืบหน้าของร่างรัฐธรรมนูญนะคะ ก็ยังต้องจับตาดูกันต่อในเรื่องของการทำประชามตินะคะ ว่าจะมีหรือเปล่า ส่วนแรงขายของนักลงทุนต่างชาตินะคะยังมีออกมาต่อเนื่องในฝั่งของฟิวเจอร์นะคะ ประมาณ 4,770 สัญญาเมื่อวานนี้นับจากต้นเดือนก็ประมาณ 27,000 กว่าสัญญานะคะ ก็ยังถือว่าขายค่อนข้างหนักแล้วก็ต่อเนื่องนะคะ ยังคงเป็นแรงกดดันต่อทิศทางการลงทุนนะคะทำให้ยังเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบทางลงแม้ว่านักลงทุนสถาบันก็ซื้อสวนมา ประมาณ 20,000 กว่า 22,000 กว่าสัญญานะคะในเดือนนี้ สำหรับในส่วนของการออกกองทุน Trigger Fund นะคะ ก็ยังต้องจับตาดูกันต่อว่าจะมีการทยอยเข้าเก็บหุ้นมากน้อยแค่ไหนนะคะ คงต้องเป็นสัปดาห์หน้านะคะ ขณะที่สัปดาห์นี้เนี่ยในส่วนของแรงซื้อสถาบันก็ ยังดูค่อนข้างแผ่วนะคะ ในฝั่งของหุ้น S50M15 นะคะ หลังจากเมื่อวานตัดขาดทุน short ที่เปิดได้ระดับ 990 จุดนะคะ วันนี้เราเข้า short ใหม่ครั้งที่ระดับ 998 จุดนะคะ เป้าหมายทำกำไร 992 ถึง 990 นะคะ ตัดขาดทุนเหนือระดับ 1,000 จุดนะคะ ส่วน Single Stock Future นะคะ แนะนำลงทุนในส่วนของ IRPC M15 นะคะ มองในส่วนสัญญาณทางเทคนิคยืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ย MA 75 วันได้นะคะ เครื่องมือ Modify Stochastic เข้าใกล้เขต Oversold นะคะ ก็มีลุ้นทาง rebound นะคะ ส่วนถ้ามองในแง่พื้นฐานนะคะ IRPC ไตรมาส 1เนี่ยพลิกจากขาดทุนเป็นกำไรได้นะคะ ครึ่งปีหลังเนี่ยก็รอแรงหนุนเชิงบวกจากการเริ่มเดินเครื่องเชิงพาณิชย์หน่วย UHV ในโครงการฟีนิกซ์นะคะ ก็น่าจะเป็นในช่วงของปลายปลายไตรมาส 3 นะคะ ก็น่าจะเป็นบวก ในครึ่งปีหลังนะคะ ทิศทางของราคาน้ำมันในช่วงนี้ค่อนข้างผันผวนนะคะ แต่ว่าสามารถจะบวก ขึ้นได้อยู่นะคะ ก็มองว่าน่าจะเป็นบวกต่อ หุ้นกลุ่ม ตัว IRPC อยู่เหมือนกันนะคะ ก็เปิดลอง IRPC M15 ที่ระดับ 4.18 บาทนะคะ เป้าหมายทำกำไร 4.40 นะคะ ตัดขาดทุนที่ 4.10 บาทค่ะ ปิดการประชุมในส่วนของติดอาวุธกลยุทธ์อนุพันธ์ค่ะ